ถ้ารู้ว่ามีแบบนี้อยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะ มานานแล้ว
Hello ฝรั่งนะครับทุกคน
ฝรั่งกิมจิ
ตอนเช้า ดูอากาศดิ เมื่อคืนนอนหลับสบายนะ มาต้นเดือนกันยาก็ อากาศเมื่อวานดูใน ไม่ใช่เมื่อวานก่อนมาดูใน อุณหภูมิอ่ะเขาประมาณยี่สิบห้านะ เนี่ยประมาณเปิดแอร์อยู่ได้อยู่เนี่ย แล้วก็มีลมแบบเย็นๆเลยสบาย มีลมเย็นๆ น่าจะได้แล้วมั้ง น่าจะเดือดอยู่อะ ที่เราแบบกินกาแฟดำกันปกติอยู่บ้านนะ ทีมันมันจะใส่น้ำตาลใช่ไหม อันนี้เราใส่กาแฟดำมันก็จะแบบ เจ้มจน พร้อมยังอ่ะ เอาไว้ตรงนี้กัน อ่า ได้อยู่
กินได้
เป็นไง เข้มเหรอ
กินได้ อร่อย
นี่ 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 อร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ ร้อนอยู่ ไป เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไปกิน เอ้ย เตรียมตัวไปเดินแล้ว
Good morning อย่างเป็นทางการทุกคนเราพร้อมเดินแล้ว เมื่อวาน <laughs> ลุ้นอยู่นะ ต้องเดินแล้วจำทางด้วยนะ ไม่มีแมปนะ ต้องถือแก้วน้ำให้มา
แล้วจะกินยังไง
เธอถือกล้องไง เขาไม่ได้ถือกล้อง แก้วน้ำเข้าได้เหมือนกันทุกคน อยากได้แบบมีหูหิ้ว เรากินเยอะมาก เข้าห้องน้ำ
อืม Hello Hello ฝรั่งนะครับทุกคน
ฝรั่งกิมจิ
ฝรั่งกิมจู ถามพี่ว่านักท่องเที่ยวเป็นอะไรเนี่ย เป็นฝรั่งนะครับ เยอะ ซะส่วนใหญ่เลย
แต่ตอนขับรถมาก็เจอนะ
ฝรั่งเหรอ
นักท่องเที่ยว
เหรอ
โอ้โห
เจอฝรั่งไหม มีต่างชาติไหม
นี่ไง ยืนอยู่ตั้งเยอะแยะเนี่ย แต่มันไม่โตนะ
อืม
มันก็ตัวเล็กๆ แล้วมันก็ตก กินได้ปะเนี่ย เอากลับบ้านไปฝาก
ใส่ยาป่ะเนี่ย มีถุงปุ๋ยอยู่ไม่เอาหรอก
ก็ต้องบำรุงกันบ้าง
ลองเดินเล่นดูนะ
เมื่อวาน เอ ที วี สนุกมาก
อืม เอ ที วี แบบโห
ประทับใจมากเลยอะ สนุก ไม่ขี่ ไม่กล้าขี่ ก็เลยแซวตัวเองบอกว่า ให้ห้าวแค่รถยนต์ก็พอ รถ เอ ที วี ไม่เอา
สนุกมากเลยอะ
อืม อืม นี่นี่ เลมอน มะกรูดใช่ปะ
เนี่ยมีตกพื้นอยู่เนี่ย อ่า
ลูกใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเทียบให้ดู ดูดิ
เห็นปะ
ครึ่งหนึ่งของข้าวโพดอ่ะ ใหญ่มากเลยเนาะ
อืม มีตกพื้น
อืม อืม ไปต่อไปต่อ เอ ที วี อ่ะ ถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้พักกับที่บ้านชมวิวอ่ะ ก็สามารถติดต่อพี่เทพได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครไปพักที่อื่นอย่างเช่นลานกลางเต็นท์อย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่เทพจะไปรับ
อืม ก็โทรมาแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เขาจะมารับ แล้วก็เริ่มต้นที่บ้านพี่เขา ถ่ายรูปเช็คอินที่คาเฟ่ได้ แล้วก็เริ่มจากตรงนี้แล้วก็ไปเลยลุย พี่เขาใจดีมากเลยนะ อยากได้แบบไหนแค่บอกแล้วแหละพี่เขาไปเลยเขา
เป็นตากล้องส่วนตัวให้ด้วย
เออ ถ่ายรูปสวยด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดใครแบบอยากได้ทุกระดับประทับใจนี่แนะนำที่นี่เลย อวยเยอะไม่ได้เขาไม่ได้จ้างนะ <chuckles> อันนี้ประทับใจจริง <chuckles> พี่เขาไม่ได้จ้างนะ
คลิปนี้เราปุ๊บปั๊บไปกันเองเราดูใน TikTok นะใน TikTok อ่ะ ปุ๊บเลื่อนดูปุ๊บ บางกะม่าแล้วก็
อืม
ไปเลยอ่ะ
จะบอกว่าเราจองกี่โมงสามทุ่มป่ะ
สามทุ่มครึ่งพี่เขายังตอบเลย
สามทุ่มครึ่งปุ๊บ ไป
ว่างไหมครับ ว่างค่ะ
ไป
จองครับ ไม่จำห้าร้อยโอเค
แล้ว
ไป
แล้วนางไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรใดๆเลยนะดีนะตอนเช้ามานั่งอ่านนี่ตื่นก่อนแล้วก็เลยมานั่งอ่านว่ามีอะไรบ้าง ไม่มีเออทุกคนไม่มีผ้าขนหนู
ไง
ผ้าเช็ดหน้าอะไรอย่างเงี้ยเตรียมเตรียมมาเองนะเท่านั้นแหละสบงสบู่ก็เตรียมมาเองถ้าสายแคมปิ้งนะก็ชอบมาเที่ยวแบบประมาณเนี้ยน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ว่ามันจะมีต้องเตรียมทุกอย่างมาเอง
มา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 
เมื่อกี้นอนเปเล่นก็จะหลับ
อืมเดี๋ยวข้าวต้มอะไรลอง
นี่ทุกคน
ลองตักดู
ข้าวต้มจะเป็นน่าจะเป็นข้าวต้มหมูสับนะจ๊ะนี่ อันนี้ข้าวอันนี้กลับอยู่ข้างหน้าข้างบนนี่ จริงๆพี่เขาอะเอามาวางไว้ให้ข้างหน้าห้องเขานึกว่าเราจะน่าจะนอนอยู่มั้ง แต่เราปิดประตูไว้ไง น่ากินมากกินโชว์ อืม อร่อย
อร่อย
อร่อยด้วย ถ้วยชามก็ อยู่ตรงนี้นะทุกคนพี่เขาก็จะหิ้วมาแค่
มีให้
เขาเรียกอะไรปิ่นโตนึงแล้วก็ส่วนนี้เป็นมันมันเราก็ซื้อมาเมื่อวานเหมือนกัน
พร้อมข้าวโพดเหรอ
พัน ไม่ใช่พันเผา <laughs> เผาอุ่นแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็ มาม่านี้พี่เขาไม่มีให้นะทุกคนแต่ไม่แน่เออเหมือนเห็นแวบๆว่าข้างบนมีขาย
ข้างบนมีซื้อได้
แต่นี้เราซื้อที่บางกะมามาเซ็นทรัลไปช้อปปิ้งของขวัญวันเกิด ได้มาม่า
อืม
ในงบสามสิบสี่บาท
ราคาเออราคาลืมบอกว่าที่ไอเซ็นทรัลน่ะราคานี่เขาไม่ได้ชาร์จแบบเวอร์มากนะ
ไม่สร้างบ้าน
อืม ไม่ได้แบบ
ราคาปกติอะแพงกว่าบาทสองบาทมั้ง
เออเหมือนเหมือนราคาแบบไม่ได้แพงเลยนะแบบ
อืม
เหมือนเท่าข้างล่างอะแหละ
ใช่
อย่างน้ำแข็งอะรู้เลยแบบสามสิบบาทอะปกติถ้าขึ้นมาปกติถ้าแบบ มานี่ต้องเจอแบบห้าสิบหกสิบอะไรอย่างงี้แล้วว่าอันนี้แบบสามสิบคือได้เท่าข้างล่างเลยอะ
เท่านั้น ใช่
ทั่วๆไปเลยที่เราแบบซื้ออืม เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวแล้วก็จะเสพบรรยากาศก่อนนะครับแล้วค่อยจะนั่งรถลงไปนะ
อืม กินก่อนไม่รอแล้วนะ
ตักก่อนเลย
<laughs> พูดพูดไปเถอะ <laughs> กินก่อนไม่รอแล้วนะ
นั่นแหละ เอันนี้หลอก เดี๋ยวหลอกไม้มา มาเดินรอบใหม่ เมื่อกี้เราตอนเช้าเราไป เจอแยกแล้วเราเลี้ยวซ้ายไปสำนักสงฆ์นะ ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวาไปทางบางกะม่าทางต้นทางที่เราเดินมานะ แล้วข้างหลังเป้เราจะมีไอ้นี่ด้วย ขนมที่เราเตรียมเสบียงมา แต่เห็นที่นี่ก็มีแบบน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองเอาไปแจกดูนะ ถ้าเจอ อากาศก็ถ้ามีแดดมันก็จะร้อนนิดนึงอะแต่ลมมันเย็น กินขนมกัน กินขนมกัน ข้างหลังพี่มีขนม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อุ้ยระวังระวังใจเย็นใจเย็น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่เดินมาแล้วเหรอครับพี่
ครับ พี่เดินมาเรื่อยๆเลยครับ
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่พี่เขาก็มีขายอาหารตามสั่งนะ มีชา กาแฟเรียบร้อย เจอแล้ว ได้แจก น้องสองคน
มีรถมาอีกหลบเร็วหลบเร็ว
ระวังรถนะ
ต้นไม้ร้อยปีที่วัดที่วัดพี่เดินไปพี่เจอไหมต้นไม้ร้อยปีอ่ะที่มันติดป้ายอ่ะพี่
ไม่เห็นนะครับ แต่เห็นต้นใหญ่ๆอยู่หลายต้นอยู่ครับ
เหรอ
แต่ไม่ได้เห็นใหญ่เท่านี้
แต่ที่มันเป็นตรงกลางแล้วมัน
อ๋อ
ใหญ่ลากใหญ่อ่ะพี่
อืม
หรือที่เราไปถ่ายรูปหรือเปล่า
อาจจะใช่ พี่ไปจ๊ะเอ๋อยู่หลังต้นไม้มา แต่ไม่รู้ว่าต้นเดียวกับที่หนูบอกหรือเปล่า
ไม่รู้พี่มีรูปหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ
ต้นจ๊ะเอ๋
ต้นต้นนั้นเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่แล้ว
พี่ว่าน่าจะใช่แน่เลย
โอ้โห
ใช้อบกันยี่สิบคนยังไม่อบไม่ได้
อืม
จับมือกับอบ
แล้วหนูเคยไปโอบยังครับ
ดัง
ยังใช่ไหม
อบผมอบไปได้แค่กันไหน
กันน้อย
ต้นใหญ่กว่าต้น
ต้นพริกเป็นกระสอบเลยนะเมื่อกี้พี่เห็น ขากลับไม่เหงา
อืมขากลับไม่เหงา ถ้าหนูไม่เดินนะพี่พี่กับแฟนพี่เหงาแน่เลย
หนูชื่ออะไร
ตะวัน
โอ
หนูชื่อตะวัน
้ แล้วน้องหนูอีกคนนึงอ่ะ
บัวตัน
โบตัน
ตะวันกับโบตัน
ในพี่ทองเงิน
อืมสวยดี
โอ
ทั้งหมดเลย้
มีห้องพักไหมลูก
แต่พอรักว่ามันจะมีก้อนหิน
ข้างบนมีเป็นห้องพักไหมครับ
เป็นลานกลางเต็นท์
ลานไว้กลางเต็นท์อย่างเดียวใช่ไหม
อ๋อกางเต็นท์อย่างเดียว ที่นี่ลานกางเต็นท์เยอะนะครับ
เยอะเพราะเขาไม่ค่อย
แล้วมีคนมา
น้องปะ น้อง เธอน้องเธอน้อง อ่ะ มีขนมให้น้องเลือก
มีอยู่สองอัน
กินขนมไหมคะ
ขนมไหมคะ
กินขนมไหมคะ
พี่ให้ขนม ไอพี่ให้นะคะ
อ๋อต้นพริกที่พี่เมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเก่งจังเลยกินให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณ พริกกะเหรี่ยงใช่ไหม
ค่ะพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง ที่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 พี่เขาไอ้นี่ไงเด็ก
เออไก่ไก่ไก่กินด้วย
พี่จินดา
พริกจินดา
หนูกินมันปะฮะ มันมาอยู่ไหน
มันเผา เออมีมันนี่
มีมันนะพี่ลืมอวดเลย
เอาอันใหญ่อะ
อืม
กินไม่หมดหรอพี่ผมเอาอันเล็กดีกว่า
อ่ะเหรอ
แต่ผมกินไม่หมด
แต่พี่แบ่งไปแล้วนิดนึงไม่เป็นไรใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อร่อยนะพี่กินไปแล้ว
เดินไปกินไป จะได้มีแรง
เออมาให้พี่กินด้วยเธอกินไหม
พี่คุณกิน
คนละครึ่งเหรอ
ไม่เอา ทำไมปวดฉี่ อร่อยไหม เคยกินไหมมันเผาน่าจะเคย
ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรหนูรู้ไหม
คบา
อืมสบาย
เออใช้
คบา
เอฟสิบหกยิง
เราจะใส่หมวก
เอสซีพวกมันมีจะมันมีเครื่องมันมีจรวดมันมีปืนด้วยเหรอพี่
มีครับเขาติดเขาติดปืนไว้ที่เครื่องบินด้วยนะ
มีลูกมี มันเป็นอันนี้สมมติเป็นเครื่องบินใช่ไหม
อืม
ก็จะติดไข่อยู่ข้างล่างข้างๆแล้วก็ปล่อยฟิวตูมแบบนี้เลย
ก็อยากเป็นคนบังคับโดรน
เดี๋ยวครับโดนด้วย
ใช่โดรนที่มันมีลูกระเบิด ยาวๆพี่
อืม
เวลาปล่อยลูกกระสุนปุ๊บระเบิดปั๊บ
ตรงนี้จะลื่นหรือเปล่า
ระวังลื่นนะ
ถ้าลื่นก็ปกติใช่ไหมครับ
ฮัลโหลทุกคนเราลงกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เราลงพี่เทพก็มาส่งข้างล่างที่เดิมที่เราจอดรถเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ลอกคราบเปลี่ยนชุดกันแล้วเรียบร้อยขออนุญาตแม่เข้าห้องน้ำแล้วก็เปลี่ยนชุดกันค่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในรถเราก็กำลังจะไปกันที่อุทยานน้ำพุร้อนค่ะทุกคนจะไป
ไทยประจัน
อุทยานไทยประจันจ้า เป็นบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยเราจะไปแช่เท้าแช่อะไรสักหน่อยเพราะว่าเดิน วันนี้เดินรวมๆน่าจะประมาณ สามสี่กิโลได้นะเพราะ
น้ำพุร้อน
อีกสามร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ว่า อืม ไม่ไกลจากที่จอดรถที่เราจอดนะคะ ทุกคนประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ กิโลค่ะ แต่เป็นทางโค้งโคตรโคตรเคี้ยวๆนิดหน่อยขับไม่ยาก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุทยานกันนะคะ
โชว์สมุดหน่อย อันนี้รอบนี้เราได้สมุดแล้วนะ
สมุดเล่มแรกของชีวิต
แล้วก็ได้ลายเซ็นอันแรกก็คือ
เหมียวเหมียว
อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันนะครับ นี่เป็นน้องเหมียวให้พี่เขาเซ็นให้
หนีหมาเที่ยว
มาซื้อที่ ศูนย์บริการได้นะ อันนี้เล่มละร้อย
ใช่เล่มละหนึ่งร้อยบาท น่ารักดี
เริ่มล่าลายเซ็นจ้า
<laughs>
ทริปไหนถ้า ไม่มีน้องหมาก็ เดี๋ยวเรามาล่าลายเซ็นกันที่อุทยาน
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ในรถ แล้วก็แอบไว้ หมาไม่รู้หรอก
โอเค เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่บ่อน้ำพุร้อนนะ
โอเค
ร้อยห้าสิบเมตร
ไปเจอกัน
ตอนนั้นลงลงทั้งตัวกัน
อ๋อสวยอยู่เชียงใหม่เลยเหรอ
เหมือนเชียงใหม่เลยครับ
อ๋อ
ไปเชียงใหม่มานี่เทียบเท่าได้เลยครับ
ที่
อ๋อเหรอ
ขับจากไม่ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่มาแค่นี้ ติดใจเลยครับผมติดใจเลย
เนี่ยเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลยแม่ แล้วก็เนี่ยมาแช่น้ำพุร้อน
โอ้
ไปเดินมารอบบางกะม่าเลยครับ
เหรอ
<laughs> มี
มีแค่ร้านของชำร้านเดียวแม่
มีของชำ
นอกนั้นก็เป็นเหมือนแบบชาวไร่เขาทำสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
อ๋อมีของขาย
่
มีของขายอยู่ครับ
มีไหม มีพวกผักพวกผลไม้
ผลไม้ไม่มีมีแต่เป็นขายของชำครับ
มีอาหารตามสั่งแม่ ใช่ใช่
อ๋อขายของชำกับร้าน
มีอาหารตามสั่งได้ครับ
ข้าวอาหารตามสั่งอ๋อเออเราก็ไม่อดแค่นั้นนะนะเราก็
ครับ
ใช่ใช่
ไปได้
ได้บรรยากาศดีครับ เงียบๆขึ้นไปเงียบๆเลย
อ่าทุกคนเราก็ ขออนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะสำหรับทริป ราชบุรีที่บางกะมานะคะทุกคนราช
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทราชบุรี
ราชบุรีที่นี่ถือว่าแบบว่าประทับใจมากๆ
สี่ศูนย์หกหนึ่ง
feel แบบ ได้มาสูดอากาศเหนือเหนือที่ ที่แบบใกล้กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆคือไม่ใช่เหนือไงทุกคนเออ
อืมเขาสูงอะไรเงี้ยมี
ใช่ ภูเขาสูงมีครบได้บรรยากาศแล้วอากาศดีสูดอากาศเข้าไปรู้สึกว่าแบบเต็มปอดไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ครบนะ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทราชบุรีสี่ศูนย์หกหนึ่งอีกเจ็ดกิโลเมตร
โคตร โคตรชอบเลย แล้วก็ คนที่นี่จะบอกว่าใจดีมากน่ารักมากๆค่ะทุกคนหลังจากที่แบบได้แบบไปสัมผัสแล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ไปบ่อน้ำพุร้อนอะไรเงี้ยเออคือแบบแม่ๆทุกคนคือใจดีทุกคนที่นี่ใจดีมากๆทุกคนก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวกันที่บางกะมาเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปไหนตามไปเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่สวัสดีนะครับ นี่บ้านชมวิวนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อันนี้ใครอยากมาพักก็มาพักได้นะครับมี เอ ที วี เช่าขับด้วยนะครับพี่ สวัสดีครับ พี่คนนี้ก็ไป
ไปขี่มาแล้ว
เช่าเอ ที วี มา ขึ้นไปอินดอย
มี
มาวิวสวยใช่ไหมพี่
สวยมาก
มีสวย มีน้ำตกที่ไหนอีก
แล้วก็พี่ พี่ขับ แล้วก็น้ำตกที่สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์ใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเซ็นทรัล ถ้าใครถ้าใครผ่านมาพี่ก็มาแวะตรงนี้
เซ็นทรัลมีอะไรเซ็นทรัลมีอะไร
มากินน้ำกาแฟชาเขียวอะไรกันได้นะครับ
เออ เก่งจังเลยอ่ะ
อันนี้ผมชื่อน้องตะวันนะครับ
จะเจอหนูได้ที่ไหนบ้างอะ
ผมเจอหนูที่บางกะมาได้นะครับ ผมพี่ผู้พี่ถ้าใครมาอยากมาหาผมก็ที่นี่นะครับพี่ ผมอยู่ที่นี่ตลอดขอบคุณนะครับ
เออ เย้
เย้เก่งจังเลย
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่บางกะมา
ครับ คนเยอะมาเยอะๆนะคะ ที่บางกะมาบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย